ยำทะเลวุ้นเส้น รวมมิตรทะเลปากแหกนะครับ เราก็จะมีหอยด้วยนะครับ หอยนิวซีแลนด์ งั้นเราใช้มะนาวสดนะ ใส่ไปเลย ประมาณนี้ ใส่ผักลงไป ใส่หอมแดงด้วยครับ ใส่หอมใหญ่ น้ำเราก็ราดบนตัวหอยไปเลยนะครับ เพื่อให้มันซึมเข้าไปในเนื้อ โอเค
ถ้าชอบกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ สวัสดีครับ เมนูต่อไปด้วยนะ